ประโยชน์ของชาเขียว ชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีงานวิจัยมากมายที่บ่งชี้ว่าการดื่มชาเขียวมีประโยชน์ต่อร่างกาย ดังนี้ ต้านมะเร็ง ชาเขียวมีสาร EGCG ที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ลดน้ำหนัก ชาเขียวช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน ลดคอเลสเตอรอล ชาเขียวช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล LDL ไม่ดี ลดความดันโลหิต ชาเขียวช่วยลดความดันโลหิต ป้องกันโรคหัวใจ ชาเขียวช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ป้องกันโรคเบาหวาน ชาเขียวช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน บำรุงสมอง ชาเขียวช่วยเพิ่มการทำงานของสมอง ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ชาเขียวช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ต้านการอักเสบ ชาเขียวช่วยต้านการอักเสบ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ชาเขียวช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงผิวพรรณ ชาเขียวช่วยชะลอวัยและบำรุงผิวพรรณ วิธีการดื่มชาเขียวให้ได้ประโยชน์สูงสุด เลือกชาเขียวที่มีคุณภาพ เลือกซื้อชาเขียวจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ชงชาเขียวด้วยน้ำร้อน อุณหภูมิของน้ำที่เหมาะสมสำหรับการชงชาเขียวคือ 70-80 องศาเซลเซียส ดื่มชาเขียวหลังอาหาร การดื่มชาเขียวหลังอาหารช่วยลดการดูดซึมไขมัน ดื่มชาเขียวในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ควรดื่มชาเขียวเกินวันละ 4 ถ้วย หลีกเลี่ยงการดื่มชาเขียวตอนท้องว่าง การดื่มชาเขียวตอนท้องว่างอาจทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหาร หลีกเลี่ยงการดื่มชาเขียวก่อนนอน คาเฟอีนในชาเขียวอาจทำให้รบกวนการนอนหลับ คำแนะนำเพิ่มเติม การดื่มชาเขียวเป็นประจำจะช่วยให้ได้รับประโยชน์ต่อสุขภาพสูงสุด สามารถดื่มชาเขียวร้อนชาเขียวเย็น หรือชาเขียวแบบผง สามารถเติมน้ำผึ้งมะนาวหรือสมุนไพรอื่นๆ ลงในชาเขียวเพื่อเพิ่มรสชาติ